สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวนันทิกานต์ เงินโรจน์ประดิษฐ์ค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 เลขที่ 30 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกค่ะ ซึ่งดิฉันได้ศึกษาค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่อง วิวัฒนาการของศาสนาค่ะ ศาสนานะคะมีมาตั้งแต่สมัยอดีตค่ะ และวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยมีวิวัฒนาการต่างๆ ดังนี้นะคะ วิวัฒนาการแรกก็คือวิญญาณนิยมค่ะ วิญญาณนิยมเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะคะ ก็คือสมัยที่มนุษย์เนี่ยเขายังไม่เข้าถึงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งพวกเขาเชื่อไปตามสิ่งที่เห็นและความคิดของพวกเขานะคะ เมื่อเห็นสิ่งต่างๆ อย่างเช่นนะคะ ก้อนหินเนี่ยที่มีสีหรือลักษณะที่แปลกไปจากปกติเนี่ย เขาจึงเชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ภายใน และจึงคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแปลกประหลาดมาก จนต่อมานะคะ จึงเกิดเป็นหมอผีค่ะ หมอผีเนี่ยพวกเขาเชื่อว่าเป็นผู้สัมผัสได้ถึงพลังวิเศษ วิญญาณเหล่านั้นเนี่ย และเป็นผู้ที่จะอัญเชิญวิญญาณเหล่านั้นวิเศษต่างๆเหล่านั้นเนี่ยออกมาใช้นะคะ เพื่อใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆ ต่อมานะคะก็คือวิวัฒนาการที่2ค่ะ ก็คือธรรมชาติเทวนิยมนะคะ ก็คือสมัยนี้เนี่ยมนุษย์ทำความเข้าใจในเรื่องของวิญญาณมากขึ้นค่ะ ก็คือเข้าใจว่าวิญญาณเนี่ยวิเศษกว่ามนุษย์ ก็คือเชื่อจึงเรียกว่าเทพเจ้าหรือเทวดานั้นนะคะ และเชื่อว่าสิ่งสถิตอยู่ตามธรรมชาติ ตัวอย่างจึงเกิดที่เรียกกันว่าแบบพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระวรุณ พระอัคนี และพระคงคาอื่นๆนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีผู้ที่ตนเคารพค่ะ ก็อย่างเช่นบิดามารดา บรรพบุรุษ กษัตริย์ วีรบุรุษต่างๆนะคะ ก็คือเชื่อว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นเทพค่ะ สิงสถิตอยู่ที่ทั่วไปนะคะ ตัวอย่างเช่นแบบที่บ้านเรือน จึงเป็นที่พูดกันว่าผีบ้านผีเรือนนะคะ หรือเจ้าที่เจ้าทางค่ะที่อาศัยอยู่ตามศาลต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะก็คือวิวัฒนาการที่3นะคะ ก็คือเทวนิยมค่ะ สมัยนี้เนี่ยมนุษย์พยายามทำความเข้าใจและเชื่อว่าเทพเจ้าต่างๆ หรือวิญญาณเนี่ยเขาก็น่าจะมีฐานะสูงต่ำเหมือนมนุษย์นะคะ เหมือนราชาที่ใหญ่กว่าที่ต้องปกครองปวงประชานั่นเองค่ะ พระองค์ทรงมีอำนาจสูงสุดนะคะ แบบสร้างสรรพสิ่งบนโลก สิ่งต่างๆกำหนดชะตากรรมนะคะ ดูแลความเป็นไป ตัวอย่างเช่นนี่นะคะก็คือศาสนากรีกโรมันค่ะ กรีกโรมันโบราณนะคะ ก็คือเชื่อว่าบิดาแห่งเทพและมนุษย์เนี่ยก็คือโอลิมปัสหรือเทพเจ้าซุสนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือวิวัฒนาการสุดท้ายค่ะ ก็คืออเทวนิยมค่ะอเทวนิยมเนี่ยเขาเชื่อว่าพระเจ้าที่พูดมาเนี่ยไม่มีอยู่จริงค่ะ ก็คือ เป็นเพียงที่มนุษย์เนี่ยคิดและสร้างขึ้นมาเองนะคะ เห็นได้จากคุณลักษณะต่างๆ ที่ของเทพเจ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆ และเพิ่มมากขึ้นทุกทีทุกทีนะคะ ก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นต้นเหตุค่ะ แล้วก็คือสร้างขึ้นมาและหลงเคารพในสิ่งที่ตนสร้างนะคะ ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและผลค่ะ ก็คือพวกเขาเนี่ยจะเชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์มากๆค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างข้อนี้ก็คือเขาบอกว่าฟิสิกส์พิสูจน์ว่า จะ มวลสารแตกตัวได้แต่ สลายไปไม่ได้ จักรวาลเนี่ยประกอบด้วยมวลสาร แปลว่าช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยจักรวาลก็ต้องมีจำนวนที่ลดลง แต่ ฟิสิกส์ทุกวันนี้เขาพิสูจน์แล้วว่า จำนวนมวลสารของจักรวาลเนี่ยยังมีความเท่าเดิมค่ะ และดิฉันนะคะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ